อัตวิบากกรรม หนึ่งในการกระทำที่บาปหนักที่สุด ดวงวิญญาณที่คิดฆ่าตัวตายต้องวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนั้น ฆ่าตัวตาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับติดอยู่ใน วงจรที่ไม่มีวันหลีกหนี หลังจากที่พ่อตาย ผมก็ชอบการขี่จักรยานขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล อาจเป็นเพราะมันเป็นกีฬาโปรดของพ่อก็เป็นได้ กีฬาที่ผมได้แต่ปฏิเสธทุกครั้งที่ได้รับคำชวน ทำไงได้ก็มันน่าเบื่อกว่าบาสเกตบอลหรือแบดมินตันตั้งเยอะ คุณเพียงแค่นั่งลงบนรถสองล้ออาศัยมือและเท้าเป็นตัวควบคุมทิศทาง รอรับลมเย็นๆที่พัดมาปะทะใบหน้า ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น แต่หลังจากที่พ่อเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ผมกลับรู้สึกอยากขี่จักรยานขึ้นมาเสียเฉยๆ คล้ายกับมีอะไรดลใจให้ขึ้นไปนั่งบนรถสองล้อขนาดเล็ก พร้อมรวบรวมแรงทั้งหมด ปั่นด้วยความเร็วสุดฝีเท้า ไปยังทางเดินหลังหมู่บ้าน กีฬาชนิดนี้สนุกกว่าที่คิดแฮะ แต่น่าเสียดายที่ผมไม่มีโอกาสได้ปั่นจักรยานเคียงข้างพ่อ แบบที่ท่านเคยชวนอีกแล้ว หลังจากวันนั้นผมก็ตัดสินใจซื้อจักรยานเป็นของตัวเอง มันเป็นแบบที่เด็กวัยรุ่นคนอื่นๆนิยมใช้ สีน้ำเงินสลับเขียว อันเป็นสีโปรดสะดุดตาผมตั้งแต่แรกเห็น ทุกวันหลังเลิกเรียน ผมจะขี่เจ้าสองล้อคู่ใจไปตามทางเดินหลังหมู่บ้าน มันเป็นถนนขนาดเล็กที่สองข้างทางเป็นที่รกร้าง พื้นคอนกรีตแตกเป็นหลุมบ่อ นับเป็นเส้นทางที่ไม่เหมาะต่อการสัญจร ถึงกระนั้นชาวบ้านทุกคนก็ยังเลือกใช้ถนนสายนี้เป็นทางเดิน วิ่งหรือขี่จักรยานเพื่อสุขภาพ อาจเพราะอากาศที่เย็นสบาย ต่างจากส่วนอื่นๆของหมู่บ้านก็เป็นได้ วันนี้ก็เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา ผมอยู่ในชุดเสื้อยืดกีฬาและกางเกงขาสั้น เห็นเจ้าสองล้อคู่ใจออกจากบ้าน ลมเย็นๆพัดมาปะทะใบหน้า เรียกความสดชื่นในตัวให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ผมเห็นดังนั้น จึงไม่รอช้ากระโดดคร่อมจักรยานแล้วขี่ไปยังทางเดินหลังหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว กลิ่นไอดินมาปะทะจมูกทันทีที่เคลื่อนเข้าสู่ถนนสายเล็กสองข้างทางเป็นที่รกร้างหญ้าขึ้นสูง แทรกด้วยต้นไม้หนาทึบราวกับป่า พื้นคอนกรีตแตกเป็นหลุมบ่อ ต้องคอยขี่หลบทุกครั้งเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งอาจจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ ตลอดเส้นทางมีชาวบ้านออกมาเดินออกกำลังกายกันพอสมควร ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่รู้จัก ผมจดจ่ออยู่กับเส้นทางเบื้องหน้า พลันสายตาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ทางสามแพร่ง ที่คนเขาร่ำลือกันนั่นเองมันเป็นทางสามแพร่งแห่งเดียวในเส้นทางหลังหมู่บ้านเต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่าต่างๆบางก็ว่าหากสัญจรผ่านตอนกลางคืนจะเห็นวิญญาณกวักมือเรียก บ้างก็ว่าหากขี่จักรยานผ่านจะมีใครมานั่งซ้อนท้าย บ้างก็ว่าห้ามผ่านเด็ดขาดเพราะจะถูกสิ่งลี้ลับเอาตัวไปสำหรับผมตำนานเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องไร้สาระ ผมขี่ผ่านในช่วงโพล้เพล้หลายครั้งยังไม่เคยเจอผีน่าแปลกที่ชาวบ้านกลับเชื่ออย่างเป็นตุเป็นตะเรียกได้ว่าหลัง6 โมงจะไม่มีใครเดินอยู่บนเส้นทางรกร้างอีกแล้ว ยกเว้นผม ใช่ผมขี่จักรยานคันโปรดจนฟ้ามืดยิ่งอากาศเย็นก็ยิ่งสดชื่นทั้งยังไม่มีแสงอาทิตย์มารบกวนเวลาทองของการขี่จักรยานแท้ๆหลังขี่จากต้นทางถึงปลายทางวนไปวนมาได้5 รอบนาฬิกาข้อมือก็บอกเวลา 6:30 น.ดวงอาทิตย์สีส้มปรากฏอยู่ตรงเส้นขอบฟ้าถนนที่เคยคึกคักกลายเป็นถนนสายเปลี่ยวในชั่วพริบตา ทั่วบริเวณมีเพียงผม ไม่มีแม้แต่จิ้งหรีดหรือสัตว์กลางคืนตัวอื่นๆทางสามแพร่งนั่นอีกแล้ว ผมชะลอความเร็วเมื่อผ่านจุดที่ชาวบ้านหวาดกลัวครั้นมองลึกเข้าไปก็พบเพียงที่รกร้างเช่นเดียวกับถนนที่ยืนอยู่ถนนสายเล็กที่เชื่อมต่อกับทางหลังหมู่บ้านจนเกิดเป็นทางสามแพร่งนั้นทอดยาวไปทางทิศตะวันตกเชื่อมต่อกับถนนใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโล ทิศตะวันตกทิศของคนตาย ผมสะบัดหัวเพื่อขับไล่ความคิดฟุ้งซ่านก่อนจะหันเหความสนใจไปที่เจ้าสองล้อสายลมเย็นเยือกพัดมาปะทะใบหน้าทันทีที่เร่งความเร็วเย็นเยือกผิดปกติมันเป็นสายลมที่ทำให้ขนทั่วร่างลุกชัน ทันใดนั้น เสียงเสียดสีของโลหะดังขึ้นจากด้านหลังห่างจากตัวผมไม่ถึง2 เมตรอากาศรอบกายหนาวสะท้านหัวใจเต้นโครมครามอยู่ในอก ไม่ผมไม่ยอมรับว่าตัวเองกลัวมันอาจเป็นเสียงจักรยานของใครสักคนที่ต้องการให้ผมตกใจเล่นถึงกระนั้นผมก็ไม่กล้าหันไปมองลางสังหรณ์บอกว่าปล่อยให้เสียงปริศนานั้นเงียบหายไปเองจะดีที่สุดดวงอาทิตย์เริ่มรารับขอบฟ้าความมืดครอบคลุมทั่วบริเวณผมกดเปิดไฟหน้ารถอีกเกือบ1 กิโลกว่าจะเจอบ้านคนเสียงลึกลับใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนผมเริ่มใจหายไปทุกทีทุกที และแล้วความอดทนก็มาถึงจุดสิ้นสุดผมสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับเจ้าของเสียงนั้น ไม่มีใครไม่มีใครหรืออะไรอยู่ด้านหลังเลยแม้แต่น้อย แต่ก่อนที่ผมจะได้ทันตกใจเสียงของใครบางคนก็ดังขึ้นทำลายสติให้แตกกระเจิงอย่างไม่เหลือชิ้นดี
ไอ้นาย นี่นายไม่รู้ตัวเลยเหรอนี่นายไม่รู้ตัวเลยเหรอ
เจ้าของเสียงยังพูดไม่ทันจบผมกับเจ้าสองล้อคู่ใจก็ล้มไปกองกับพื้นศีรษะอัดกระแทกจนเจ็บแปรบนั่นยังไม่น่ากลัวเท่าหัวใจที่เต้นระส่ำอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผมตะเกียกตะกายลุกขึ้นหันหลังเตรียมวิ่งสุดชีวิตเป็นจังหวะเดียวกับที่อีกฝ่ายอย่างสามขุมมาอย่างรวดเร็ว
เอ้ยใจเย็นเราไม่ใช่ผีสักหน่อย
ผู้มาใหม่เป็นเด็กชายอายุพอๆกับผมนั่นคือประมาณ 13-14 ปีภายใต้แสงสลัวผมมองเห็นใบหน้าของเขาไม่ชัดแต่ก็ดูออกว่ามีผมสีดำคิ้วดกแถมด้วยรอยยิ้มดูเป็นมิตรรอยยิ้มที่ทำให้ผมรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น นายเป็นใคร
เราชื่อก๊อฟเพิ่งย้ายมาใหม่แล้วนายล่ะ
เซฟ ผมบอกชื่อไปพร้อมกับพยุงตัวเองลุกขึ้นความเจ็บปวดที่ศีรษะยังไม่จางหายถ้าไม่ได้หมวกกันน็อกช่วยผมคงสลบอยู่บนถนนหน้าคนลุกนี่ไปนานแล้ว
เซฟนายนี่ความรู้สึกช้าเป็นบ้าเลยวะเราแอบขี่ตามมาตั้งแต่ท้ายซอยยังไม่รู้ตัว
ก๊อฟบอกพร้อมหัวเราะขบขันนั่นทำให้ผมนึกได้ว่าเขาคงขี่ตามมาจากถนนใหญ่ซึ่งเชื่อมต่อกับทางเข้าอีกฝั่งของหมู่บ้านส่วนไอ้เสียงเอียดอาร์ตนั่นก็ไม่ใช่อะไรอื่นมันคือเสียงโซ่จักรยานเก่าซอมซ่อที่เต็มไปด้วยสนิมเกรอะกรังนั่นเอง
ว่าแต่นายมาขี่จักรยานคนเดียวแบบนี้ไม่กลัวหรอไอ้เรื่องสาม
อีกฝ่ายถามต่อแต่ผมขัดขึ้นสิก่อนเราไม่เชื่อเรื่องนั้นหรอกมันไร้สาระจะตาย
ใช่ เราก็เหมือนกัน
ก๊อฟพยักหน้าเห็นด้วยก่อนจะกลับไปขึ้นคล่อมจักรยานของตนเอง
นายจะขี่ต่อไหมอ่ะหรือจะพอแค่นี้ อ๋อลืมขอโทษนะที่ทำให้นายตกใจอ่ะแต่มันอดไม่ได้จริงๆ
เขาพูดจบก็หัวเราะออกมาอีกครั้ง เราว่าจะขี่ต่อนายย้ายมาจากไหนหรอผมเอ่ยถามด้วยความอยากผูกมิตรไม่รู้ทำไมแต่ผมรู้สึกถูกชะตาอีกฝ่ายอย่างไม่มีเหตุผลถ้าไม่นับเรื่องที่ทำให้ตกใจเมื่อครู่ก๊อฟก็ดูนิสัยดีและน่าคบอย่างบอกไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาในหัวอย่างไม่สามารถอธิบายได้ เราขี่จักรยานกันมาเรื่อยๆก๊อฟบอกว่าเขาย้ายมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้เพียง3 วันเท่านั้นน่าแปลกทั้งที่เพิ่งเจอกันได้ไม่นานแต่เรากลับคุยกันอย่างถูกคอผลัดกันถามถึงชีวิตของอีกฝ่ายว่าชอบอะไรอยู่กับใครรวมถึงเรื่องสัพเพเหระอย่างข่าวกีฬาและภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่เพิ่งเข้าฉายและแล้วช่วงเวลาแห่งความสุขก็ถูกทำลายลงบ้านคนนับสิบปรากฏขึ้นตรงหน้าเรากลับมาถึงต้นซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมยังไม่อยากกลับรู้สึกเหมือนเราเพิ่งคุยกันได้ไม่นานก๊อฟเองก็ดูจะรู้สึกแบบเดียวกัน ผมเห็นดังนั้นจึงส่งไลน์ไปบอกแม่ว่าจะกลับช้าแล้วเราทั้งคู่ก็ขี่จักรยานกลับไปทางเดิมอีกครั้งบรรยากาศตอนนี้มืดสนิทเคราะห์ดีที่ยังมีแสงจากดวงจันทร์พอให้ผมกับก๊อฟมองเห็นหลุมบ่อบนพื้นโดยไม่ขี่ตกลงไปเสียก่อน โซ่จักรยานของอีกฝ่ายส่งเสียงดังน่ารำคาญหูไม่น้อยเขาบอกซื้อรถคันนี้มาเมื่อ5 ปีก่อนทั้งยังสมบุกสมบันนำไปลุยโคลนและพื้นลูกรังที่ต่างจังหวัดจนยับเยินจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาไปซื้อใหม่ต้องทนฟังเสียงเสียดสีหน้าคนลุกไปอย่างช่วยไม่ได้
ที่โรงเรียนเก่าเราอ่ะ ฮิตขี่จักรยานมากเลยล่ะ กลายเป็นแก๊งจักรยานขวางถนนเลย จนรถยังต้องหลีกทางอ่ะ
ก๊อฟเล่าด้วยน้ำเสียงร่าเริงใบหน้าของเขาซ่อนอยู่ในความมืดอย่างสมบูรณ์
ว่าแต่นายรู้ไหมว่าทำไมเราถึงย้ายมาที่กรุงเทพ
ไม่รู้สิ
ก็เพราะเมื่อปีก่อนเรา
ผู้พูดหยุดชะงักผมได้ยินเขาอุทานด้วยความตกใจขณะจ้องเขม็งไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าครั้นมองตามคิ้วของผมก็ขมวดด้วยความฉงนเบื้องหน้าของเราคือกลุ่มคนที่ขี่จักรยานจำนวนมากซึ่งกำลังปั่นด้วยความเร็วคงที่เท่าที่มองเห็นจากไฟหน้ารถในกลุ่มนั้นมีทั้งเด็กชายและหญิงตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นมัธยมผู้ใหญ่ที่อยู่ในชุดออกกำลังกายไปจนถึงผู้สูงอายุที่มีอยู่ประปรายหากมองไม่ผิดผมเห็นคนหนึ่งในนั้นสวมชุดรปภ.ของหมู่บ้านด้วยซ้ำพวกเขามาทำอะไรกันที่นี่ที่สำคัญตอนนี้
อะไรวะน่ะ ดูพวกเขา ออกมาจากทางสามแพร่ง
ก๊อฟกระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพลางชี้ตรงไปข้างหน้า ผมมองตามและพบว่า เขาพูดถูก ทางสามแพร่งที่ร่ำลือกันเรื่องตำนานสยองอยู่ห่างจากพวกเราไปไม่ถึง5 เมตรและตอนนี้จักรยานลึกลับพร้อมคนขี่ที่นับสิบกำลังทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องรวมกับกลุ่มที่มีอยู่แล้วจนจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก10เป็น20จาก20เป็น30และจาก30เป็น50
พวกเขามาทำอะไรกัน
ก๊อฟหันมาถามด้วยความสงสัยไม่รู้เหมือนกันผมเองก็งุนงงไม่แพ้เพื่อนเราขี่จักรยานเข้าใกล้กลุ่มปริศนาผ่านทางสามแพร่งมาแล้วและดูไม่มีวี่แววว่าจะมีคนขี่มาเพิ่มแต่อย่างใดจำนวนคนเบื้องหน้าตอนนี้คงที่อยู่ประมาณ60คน ทันใดนั้นสายตาผมก็เหลือไปเห็นบางสิ่งภายใต้รัศมีของแสงไฟหญิงร่างท้วมคนหนึ่งกำลังขี่จักรยานแม่บ้านอยู่หลังท้ายแต่สิ่งที่ทำให้ผมเบิกตาโพลงคือศีรษะของเธอคนนั้นมันแตกออกเผยให้เห็นมันสมองที่เต้นตุบตุบอยู่ภายใน มีเพียงเท่านั้นพอหันไปมองรปภ.ที่อยู่หลังท้ายเป็นอันดับที่สองก็พบว่าช่องท้องของอีกฝ่ายฉีกเป็นแผลเวอะหวะขดลำไส้ลากไปตามพื้นถนนทิ้งรอยเลือดเป็นทางพร้อมกับกลิ่นคาวชวนคลื่นเหียน
พ่อ
เสียงดังกล่าวไม่ได้มาจากผมหากแต่มาจากก๊อฟซึ่งกำลังเบิกตาโพลงจ้องไปยังร่างของชายคนหนึ่งที่ไม่มีศีรษะเพียงแค่ได้เห็นอาการดังกล่าวก็รู้ทันทีว่าก๊อฟจะทำอะไรในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า
ผีหลอก
เสียงร้องดังก้องไปทั่วซอยเปลี่ยวร่างสยองเบื้องหน้าถึงกับหยุดชะงักเป็นการหยุดพร้อมกันในเสี้ยววินาทีศีรษะของรปภ.หันกลับมามองพวกเราไม่ใช่การหันแบบคนปกติหากแต่เป็นการหมุนคอ360องศาทั้งที่ตัวยังไม่ขยับเขยื้อนดวงตาสีโลหิตลุกวาวภายในความมืดจ้องเขม็งมาที่ผมกับก๊อฟก่อนที่เปล่งเสียงร้องบาดหู เสียงร้องที่เรียกให้ผีร้ายอีก50กว่าตัวหันกลับมามองพวกเราเป็นตาเดียว ร่างกายของผมขยับไปเองโดยอัตโนมัติบังคับจักรยานให้เลี้ยวกลับแล้วพุ่งทะยานไปตามถนนอย่างไม่คิดชีวิตก๊อฟขี่ตามมาด้วยความตื่นตระหนกสองเท้าจ้ำลงบนที่ถีบโดยไม่มีหยุดพัก
เชฟรอด้วย
เพื่อนใหม่ตะโกนตามหลังด้วยความหวาดกลัวด้านหลังเขาวิญญาณร้ายบนจักรยานกำลังตามเรามาอย่างกระชั้นชิดทุกตนล้วนมีสภาพน่าสยดสยองบางแขนขาดขาขาดบางก็เหลือเพียงลำตัวครึ่งบนเสียงร้องโหยหวนของเหล่าดวงวิญญาณดังก้องพร้อมกับกลิ่นคาวเลือดที่แทรกอยู่ในทุกอนูของอากาศช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมตะโกนรั่นให้ใครสักคนอาจจะเป็นชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดได้ยินถึงกระนั้นก็แทบเป็นไปไม่ได้บริเวณนี้อยู่ห่างจากทางออกของซอยหลังหมู่บ้านเกือบ1 กิโลด้านบน ดวงจันทร์เคลื่อนออกมาจากหมู่เมฆส่งผลให้พอมีแสงเล็ดลอดลงมาเบื้องล่างแม้จะไม่มากแต่ก็ทำให้ผมมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าได้อย่างทันท่วงทีมันคือเงาตะคุ่มของใครบางคนที่ยืนจังก้าอยู่กลางถนนขวางทางผมเอาไว้เนื่องจากความมืดทำให้ไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของอีกฝ่ายที่สำคัญใครคนนั้นไม่ได้มาเพียงคนเดียวแต่กลับปรากฏเงาตะคุ่มนับสิบอยู่ด้านหลังแม้จะมองแทบไม่เห็นแต่ผมกลับรู้สึกว่าพวกเขากำลังจ้องมาที่พวกเราอย่างไม่วางตา
พวกนั้นจะทำอะไรน่ะ
ก็อุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนกก่อนจะกรีดร้องสุดเสียงเมื่อแสงไฟหน้ารถสาดไปส่องที่ใบหน้าของกลุ่มคนเหล่านั้น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันคือใบหน้าเน่าเฟะที่เต็มไปด้วยหนอนชอนไชลูกตาถลนออกมาจากเบ้าปากฉีกกว้างถึงใบหูเผยให้เห็นช่องปากที่ข้นคลักไปด้วยเลือด และแล้ววินาทีที่ผีร้ายเตรียมพุ่งเข้ามาหาล้อหน้ารถจักรยานของผมก็ตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่ศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงโลกทั้งใบหมุนคว้างภาพสุดท้ายที่ผมเห็นคือภาพของร่างสยองที่กำลังคลืบคลานมาใกล้
เซฟเซฟ
เสียงของก๊อฟดังขึ้นก่อนที่สติจะหลุดรอยเมื่อลืมตาก็พบว่าอีกฝ่ายกำลังลากผมเข้าไปในพงหญ้าข้างทางเสียงครางของวิญญาณร้ายดังมาจากที่ใดที่หนึ่งราวกับกำลังสับสนว่าพวกเราหายไปไหน
เราลากนายเข้ามาซ่อน เป็นอะไรหรือเปล่า
เขาเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นเครือใบหน้าเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากหญ้าใบไม้ผมค่อยๆชันตัวลุกขึ้นและพบว่าเรากำลังอยู่ในร่มเงาของป่ารกชัฏหันไปมองทางไหนก็เห็นเพียงแต่ต้นไม้สูงชะรูดเราอยู่ที่ไหน
เราพานายมาอยู่ในป่าข้างทาง อย่าพูดเสียงดังสิ เราอยู่ห่างจากถนนไปนิดเดียวเองนะ
ก๊อฟบอกพร้อมยกนิ้วชี้แตะปากเป็นสัญญาณให้เงียบตอนนั้นเองเสียงเหยียบกองใบไม้แห้งก็ดังขึ้น ผมรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นระส่ำอยู่ในอกภาพผีร้ายเมื่อครู่ยังติดตาเป็นไปได้ไงอาถรรพ์สามแพร่งนั่นเป็นเรื่องจริงงั้นหรือทว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรอื่นเสียงร้องก็ดังขึ้นในระยะใกล้
ปล่อยนะ ปล่อยสิหนุยบอกให้ปล่อย
หุบปาก เสียงตวาดดังรั่นส่งผลให้ผู้ที่พูดแทนตัวเองว่าหนุยหุบปากลงแทบจะในทันที ภายในความมืดมิดเบื้องหน้าปรากฏร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งกำลังลากหญิงสาวร่างบางเข้ามาในป่าผมกับก๊อฟเห็นดังนั้นจึงรีบหลบเข้าไปในพงหญ้าเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความรุนระทึกฝ่ายชายตวาดฝ่ายหญิงอีกยกใหญ่ก่อนจะผลักเธอให้ล้มลงพร้อมใช้เท้ากระทืบซ้ำอย่างไร้ความเมตตาเสียงหวีดร้องของผู้ถูกทำร้ายดังก้องแต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งการกระทำป่าเถื่อนนี้ลงได้ในที่สุดเมื่อทำร้ายอีกฝ่ายจนสาแก่ใจแล้วชายกักขระก็หยิบปืนลูกซองออกมาจ่อเข้าที่ศีรษะของร่างบอบช้ำแล้วเหนี่ยวไก เสียงปืนดังก้องกัมปนาทพร้อมกับสมองของฝ่ายหญิงที่แตกกระจายฝ่ายชายไม่รอช้ารีบอมกระบอกปืนเข้าไปในปากแล้วกดลั่นไกโดยไม่คิดลังเล ฉับพลันภาพเหตุการณ์ที่เคยได้ยินก็ผุดขึ้นมาในหัวข่าวสามีรากภรรยาคบชู้เข้าป่าแล้วฆ่าทิ้งจากนั้นจึงฆ่าตัวตายตาม ก๊อฟสะกิดผมที่สีข้างส่งสัญญาณให้วิ่งทว่าทันใดนั้นร่างของสามีภรรยาที่ล้มลงอยู่กับพื้นก็ค่อยๆลุกขึ้นดวงตาสีโลหิตจับจ้องมาที่เราทั้งคู่ปากเน่าเฟะฉีกออกเป็นรอยยิ้มที่กว้างจนถึงใบหู วิ่งผมร้องสุดเสียงแล้วเราทั้งคู่ก็ออกวิ่งสุดชีวิตด้านหลังผีร้ายฝ่ายหญิงวิ่งตามมาในขณะที่ฝ่ายชายกลับยืนนิ่งด้วยเหตุผลบางประการก๊อฟกรีดร้องสุดเสียงเมื่อหันไปเห็นภาพอันน่าสยดสยองก่อนจะสะดุดล้มลงไปกองกับพื้นก๊อฟผมตะโกนแล้ววิ่งเข้าไปหาพยายามฉุดให้เพื่อนลุกขึ้นทว่าเขากลับไม่ยอมขยับตัวดวงตาของก๊อฟเบิกโพลงจ้องไปยังด้านบนผมเห็นดังนั้นจึงเงยหน้า ประสานสายตาเข้ากับใบหน้าเน่าเฟะอย่างจัง หญิงสาวผมยาวคนหนึ่งผูกคอตายอยู่บนต้นไม้ใบหน้าเยเกแสดงถึงความทุกข์ทรมานที่ได้รับก่อนสิ้นใจมือทั้งสองเอื้อมมาข้างหน้าหมายจะไขว่คว้าร่างของพวกเราเอาไว้ก๊อฟ ก๊อฟได้โปรดผมทั้งกระชากและตบหน้าเขาด้วยแรงทั้งหมดที่มีในที่สุดก๊อฟก็สามารถควบคุมสติของตนได้เขาผุดลุกขึ้นด้วยความตื่นตระหนกก่อนจะกรีดร้องรั่นเมื่อปะทะสายตาเข้ากับใบหน้าเน่าเฟะ
โอ้ย
หลังจากนั้นเราวิ่งล้มลุกคลุกคลานกันไปอย่างไม่รู้เหนือรู้ใต้โดยมีวิญญาณของหญิงสาวไล่ตามมาอย่างไม่ลดละดวงตาสีโลหิตปนถลนอีกทั้งยังเต็มไปด้วยความโกรธแค้นราวกับอาฆาตกันมาแต่ชาติปางก่อน
นี่มันเรื่องอะไรกันวะ
ก็โวยวายออกมาดังรั่นส่วนผมแม้จะเก็บอาการได้ดีกว่าแต่ก็รู้สึกหวาดกลัวไม่แพ้กันต้นไม้ที่เคยขึ้นรกเริ่มบางตาจนสามารถมองเห็นถนนได้ชัดมันว่างเปล่าไม่มีวี่แววของวิญญาณ50กว่าตนเมื่อครู่ครั้นหันไปมองด้านหลังก็พบว่าผีร้ายใกล้เข้ามาทุกขณะผมกับก๊อฟตัดสินใจวิ่งออกไปบนถนนโดยไม่ลังเลเรากลับมายืนในซอยเปลี่ยวทั่วบริเวณปกคลุมไปด้วยแสงสลัวจากดวงจันทร์ผมหันไปมองก๊อฟด้วยความเป็นห่วงเขาตัวสั่นราวกับจับไข้ดวงตาเบิกโพลงอย่างคนตื่นกลัวตลอดเวลาแม้แต่ขาเองก็ยังสั่นเทาราวกับจะล้มลงได้ทุกเมื่อทันใดเสียงล้อจักรยานบดกับพื้นถนนก็ดังขึ้นจากด้านหลังผมสะดุ้งสุดตัวก่อนจะหันไปมองและพบว่าเจ้าสองล้อคู่ใจมันมาอยู่ด้านหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่อาจทราบได้มันควรจะล้มอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเส้นทางสายนี้ไม่ใช่หรือ ในขณะที่ความสงสัยพุ่งขึ้นถึงขีดสุดผมก็รู้สึกถึงพลังงานลึกลับที่ฉุดร่างให้ลอยขึ้นก่อนจะตกลงมานั่งบนเบาะจักรยานตรงหน้า
เซฟนาย
ก๊อฟระร่ำระรักด้วยน้ำเสียงสั่นเครือมองตรงมาที่ผมอย่างไม่เชื่อสายตาของตัวเองทันใดนั้นยานพาหนะก็เริ่มเคลื่อนไหวมันพาผมพุ่งทะยานไปตามถนนด้วยความเร็วสูงและคงไม่น่าตกใจเท่านี้หากเบื้องหน้าไม่ปรากฏแสงไฟสีเหลืองคู่หนึ่งพุ่งเข้ามาหาด้วยความเร็วเฉียด80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันคือรถเก๋งสีดำคันหนึ่งแล่นมาตามถนนโดยไร้ซึ่งการชะลอผมกรีดร้องรั่นพร้อมกับกดเบรกหากแต่ไม่เป็นผลเพราะดีที่แฮนด์บังคับยังคงทำงานแต่แล้ว เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกครั้งมือที่ควรจะบังคับจักรยานให้แล่นเฉียดไปด้านข้างของรถเก๋งกลับหันมันเข้าหายานพาหนะซึ่งกำลังพุ่งมาด้วยความเร็วสูงแทน ผมกำลังจะตายโดยไม่สามารถควบคุมเองได้ แสงไฟหน้ารถใกล้เข้ามาทุกทีใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ในที่สุด เกิดเสียงกระแทกดังสนั่นเมื่อร่างของผมกับเจ้าสองล้อลอยระริ้วขึ้นไปบนอากาศตกลงพื้นในสภาพศีรษะแตกมันสมองทะลักออกจากช่องกระโหลกที่ปริแยกดวงตาข้างหนึ่งถลนออกจากเบ้าควบคู่ไปกับแขนที่บิดงอในองศาที่มนุษย์ปกติ ไม่สามารถกระทำน่าแปลก ที่ผมยังมีชีวิตก๊อฟมองมาที่ผมด้วยใบหน้าซีดเผือดอาปากค้างก่อนจะตะโกนดังรั่น
ผีหลอก
สิ้นเสียงตะโกนโหยหวนเด็กชายก็ล้มลงสติหลุดลอยออกจากร่างด้วยความหวาดกลัวสุดชีวิตผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นรู้เพียงว่าไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายของตนได้ความทรงจำเมื่อ1 เดือนก่อนผุดขึ้นในหัว ภาพเหตุการณ์ที่ผมลืมเลือนนับตั้งแต่ ผมวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ตอนนั้นเป็นเวลาราว6 โมงกว่าๆผมได้รับโทรศัพท์จากแม่ว่า พ่อประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้สิ้นใจ ที่โรงพยาบาลเมื่อ5 นาทีก่อนความรู้สึกในตอนนั้นคล้ายกับของมีคมแทงทะลุหัวใจชำแหละทุกโสตประสาท น้ำตาไหลทะลักสติแตกกระเจิงอย่างไม่อาจควบคุม ผมกระโดดขึ้นคร่อมจักรยานของพ่อ แล้วปั่นไปสู่เส้นทางหลังหมู่บ้าน ไม่รู้มีอะไรดลใจให้ทำเช่นนั้นแต่แขนขาและร่างกายกลับขยับไปเองราวกับกำลังทำสิ่งที่ไตร่ตรองไว้เป็นเวลามานานแล้ว เบื้องหน้าคือรถยนต์คันหนึ่งที่แล่นสวนทางมาในซอยเปลี่ยวอาจเพราะความคิดชั่ววูบที่ทำให้ผมตัดสินใจพุ่งจักรยาน เข้าใส่ยานพาหนะคันนั้นภาพใบหน้าของพ่อคือสิ่งเดียวที่ปรากฏอยู่ในห้วงความคิด ตราบจนลมหายใจสุดท้าย ที่ถูกพรากออกจากร่างไป สิ่งเดียวที่ปรารถนาคือได้พบกับท่านอีกครั้งแต่ ความจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ อัตวิบากกรรม หนึ่งในการกระทำที่บาปหนักที่สุดดวงวิญญาณที่คิดฆ่าตัวตายต้องวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนั้น ฆ่าตัวตาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับติดอยู่ใน วงจรที่ไม่วันรีกหนี นั่นทำให้ผมได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตำนานทางสามแพร่งที่ชาวบ้านร่ำลือหากมนุษย์ผู้ใดสิ้นใจณเส้นทางสายเปลี่ยว หลังจากพระอาทิตย์ตกจะต้องวนเวียนอยู่ที่นี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคอยหาผู้เคราะห์ร้ายมาเป็นตัวตายตัวแทน ก๊อฟคือหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายกลุ่มจักรยานปีศาจไม่ได้ตามล่าผมแต่ตามล่าเขาตั้งหากพวกมันปรารถนาจะได้ไปผุดไปเกิดผิดกับผมที่ต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีวันไปไหนเว้นแต่ จะชดใช้กรรมจนหมดสิ้น ทุกๆคืนผมจะปั่นเจ้าสองล้อคู่ใจซึ่งจริงๆแล้วก็คือจักรยานของพ่อมาที่ถนนสายนี้เพื่อฆ่าตัวตาย อย่างที่ทำมาแล้วนับร้อยนับพันครั้งและทุกครั้งที่ผมตายความทรงจำก็จะสูญหายเหลือเพียงความทรงจำก่อนจะมาถึงเส้นอาถรรพ์นี้วันนี้เป็นโชคดีที่ผมได้เจอเพื่อนใหม่ซึ่งจะวนเวียนอยู่กับถนนสายนี้ไปอีกนานโดยที่ผมจะไม่สามารถจำเขาได้ผม ก็เหมือนกับนักโทษที่ถูกลบความทรงจำแล้วนำมาทรมานซ้ำๆจนกว่าผู้คุมจะพอใจซึ่งบอกไม่ได้ว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ พรุ่งนี้เช้าชาวบ้านคงมาพบศพของก๊อฟแล้วตำนานทางสามแพร่งอาถรรพ์ก็จะดำเนินต่อไป เคราะห์ดีสำหรับพวกเขาเวลาอาถรรพ์จะเป็นเพียงช่วงเวลาโพล้เพล้จนถึงตอนดึกในตอนเช้าหรือกลางวันมันจะเป็นเส้นทางปกติที่ผู้คนสัญจรไปมาอย่างสบายใจ นี่คือข้อจำกัดที่ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดี ผมทอดสายตามองร่างของก๊อฟที่นอนแผ่หราอยู่บนพื้น ด้วยความสงสารน้ำตาไหลคอเบ้าอย่างไม่อาจควบคุมอยู่วินาทีนั้นความรู้สึกเจ็บแปรบที่ศีรษะก็เกิดขึ้นอีกครั้งผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบดับบูบทุกอย่างกลายเป็นสีดำสนิทภาพสุดท้ายที่เห็นคือภาพใบหน้าเยเกของก๊อฟขณะที่ผีร้ายตนหนึ่งย่างกรายเข้ามาหามือเน่าเฟะแตะลงบนใบหน้าของเขาฉุดกระชากวิญญาณออกจากร่างทิ้งไว้เพียงกายหยาบเป็นของต่างหน้าอาถรรพ์มรณะต่อไป 5:30แล้ว ผมอยู่ในชุดเสื้อยืดกีฬาและกางเกงขาสั้น เห็นเจ้าสองล้อคู่ใจออกมานอกบ้าน พร้อมสวมหมวกกันน็อกสำหรับขี่จักรยานลมเย็นๆพัดมาปะทะใบหน้า เรียกความสดชื่นในตัว ให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ผมเห็นดังนั้นจึงไม่รอช้า กระโดดค่อมจักรยาน แล้วขี่ไปยังทางเดินหลังหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว การขี่จักรยานวันนี้ ต้องสนุกอย่างบอกไม่ถูกเป็นแน่